นี่รีวิวการติดตั้ง NB F แปดสิบ นะครับ วี สอง ขาถอด ได้หลายส่วนนะครับ ก็เริ่มจาก ติด ฐานตัวยึดขานะครับสามจุด เพื่อยึดกับโต๊ะนะครับ แล้วก็ เราลองเทียบกับ ขอบโต๊ะให้เรียบนะครับ
ให้เป็นเหล็ก
อ่า เรียบกับขอบโต๊ะเลยนะครับ ย้ายห่างออกมา แล้วก็ใส่ตัวล็อกใต้โต๊ะ ขึ้นไป
ยางไว้อย่างนี้
แล้วก็ดูให้มัน
ดูดูที่
อ่า เหล็กต้องเสมอเรียบเสมอกันนะครับ
ประมาณประมาณนี้ อันนี้ให้มันเรียบ ก็หมุน
ต้องหมุนขึ้นไป เพื่อล็อกโต๊ะ โอเคแล้วล็อกให้แน่นนะครับ
ทำความดูให้เรียบ ให้เรียบ
แล้วก็ ตัวนี้ถ้ามาจากโรงงานก็จะดู
เสร็จแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้มันจะถอดได้ใช่ไหม
นะครับอันนี้ต้องระวัง ถ้าใส่ไม่สนิทมันจะไม่ลง ล็อกมันนะครับ
ต้องดู
มันจะมีตัวสลัก
ตรงนี้สลัก
เล็กๆอยู่ แล้วก็
เล็กๆ
ดูให้ตรงกับช่อง ที่อยู่ด้านในครับ มีสองด้าน
ลงด้านใดก็ได้
ใส่ อ่าลงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
ให้ให้สลักตรงนี้มันลง
สลักเล็กๆอันนี้นะครับ ต้องลงในร่องนะครับ
หรือไม่ก็สังเกต
อ่าสังเกตร่องนะครับ
อันนี้ก็ได้ ให้ให้รอยบากอยู่แนวนอน
อ่า ขนานกับ ขายึดจอนะครับ
อืม
แล้วก็ใส่ฐานมันเข้าไป
อ๋อมันก็ก็สังเกตสังเกตตรงนี้
ดู นะครับด้านนี้เป็นพลาสติกนะครับ
เอาพลาสติกอันนี้มันจะไม่มี
อ่าคือส่วนล่าง
อันนี้เป็นที่รอยสาย
ครับ ก็ไอเหล็กตรงฐานก็จะยาวกว่าด้วยนิดนึง
อืม
ครับเราใส่ก็ใส่ไปตรงๆนะครับ ก็ดูว่า ให้ขามันเรียบสนิทกันอย่างนี้นะก็ถือว่าโอเค
ต้องให้มันต้องให้มันสนิทกัน
ไม่งั้นมันจะมีตัวล็อก
อืมถ้าไม่
ล็อกไม่อยู่ อันนี้ก็คือถ้าเปิดมาตอนแรกถ้าใส่ไม่ลงนะครับ ให้คลายน็อตตัวนี้ออกนะ
อย่างนี้เดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
สมมติว่าเข้ามา สมมติว่าตอนแรกมา เป็นอย่างนี้มากดไม่ลงเนี่ย
อ่า มันจะใส่ไม่ลงครับแล้วก็
กดไม่ลงให้คลายน็อตตรงนี้ก่อน
น็อตออก
คลายน็อตตรงนี้แล้วก็ กดลงนะ
อ่าให้มันเรียบ
เราเรียกหมุนเข้า
ให้หมุนเข้าเพื่อล็อก กับขาส่วนแรกเรียบร้อยก็จะให้ฟรีให้ฝืดแค่ไหนก็แล้วแต่ ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็เวลาประกอบก็ให้จอหันเข้าหาโต๊ะนะครับ อย่าให้มัน กลับมาออกมานอกโต๊ะ อันนี้ก็ส่วนบนนี้ก็เหมือนกัน ก็ ถ้าใส่ไม่ลงก็ต้องมาคลายน็อตตรงนี้ออกนะด้านข้าง ใช้ หกเหลี่ยมในชุดนะครับ ตัวเล็กสุด นะครับพอใส่ได้
มันต้องกดลงหน่อย
อ่าเรียบพอดีอย่างนี้นะ
ฟังเข้า
ก็หมุนเข้าไป จากนั้นก็เตรียมจอมายึดนะครับแป้น ก็จะมีเป็นร่องข้างบนอย่างนี้ เราก็เอาน็อตมาใส่ตรงนี้นะครับ
ไป สองตัวนี้
สองตัวบนนะครับแล้วแขวน
แล้วก็ร่องนี้
แขวนกับร่องข้างบนนะครับ อ่ายกแขวนได้เลย แล้วก็ขัน น็อตเพิ่ม เข้าไปให้ครบสี่จุดนะครับ ต้องยึดยึดจอก่อนแล้วค่อยไปปรับแก๊สสปริงทีหลังนะครับ ต้องใช้น้ำหนักจอใน การปรับแก๊สสปริงนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่ก่อนปรับไปมันก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะ ก็ จอเรียบร้อยครับ ถ้ารุ่นไหนที่ถอดขาออกได้ก็ได้อันนี้พับขาขึ้น พับขาตรงนี้ขึ้นหน่อยนะพี่มันจะได้กดลง เออ ได้แค่นั้นแล้วมั้ง โอเคแล้วแล้วก็อันนี้มาลองปรับแก๊สสปริงดูครับ ก็หันไปที่โล่งๆหน่อยก็ได้แล้วก็ ดูอันนี้นะครับ ช่องนี้มันจะมีให้ปรับเครื่องหมายบวกลบก็ มันความหมายมันก็คือบวกก็คือสปริงมันจะแข็งขึ้นนะครับถ้ากดไปทางลบสปริงก็จะอ่อนลงนะ ก็ถ้าลูกค้าจอเบาๆก็ ให้กดแขนลงนะครับกดแขนลงระดับที่ต้องการแล้วก็ มาปรับตรงนี้นะครับ ให้หมุนเข้าไปทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือไปทางลบ สปริงก็จะอ่อนลงเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะอยู่ในระดับที่เราต้องการ แล้วก็ค้างได้อย่างนี้ แต่จอเบามากๆก็หมุนเข้าไปเยอะๆนะครับ จนมัน อยู่ในระดับที่ต้องการนะครับแต่จอหนักก็เราค่อยคลายออกได้ มันก็ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ เวลาใช้งานก็ค่อยพับเอานะครับจะสะดวกด้านไหน โอเคหมุนไปทางทางนู้นเลยพี่ อ่าไปดูเนี่ยข้างหลังจอจะเป็นแบบนี้นะครับจอก็หมุนได้รอบตัวนะเราค่อย ร้อยสายไฟ แต่ถ้าจอไม่ตรงก็เนี่ยหมุนได้นะครับ หมุนแนวตั้งหมุนแนวนอนได้ ครับก็ค่อยมาร้อยสายทีหลังนะ นี่ก็
มีรอยสาย
อ่าประกอบแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ